ครับผมต๋องไข่สะเทือนนะครับ ติดตั้งกันเสร็จนะครับ ที่ จังหวัดเชียงรายนะครับ ติดแม่น้ำโขงเลยนะครับชุดนี้4x4นะครับผมให้20ชุดนะครับ วันนี้นะครับ อยู่ติดแม่น้ำโขงเลยนะครับสะพานข้ามแม่น้ำโขงไทยลาวนะครับ ดูช่องพี่พจน์ยโสแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศนะครับ ตัวนี้ก็คือเสียงนะครับ4x4ของเรานะครับไปดูนะครับ ยังไงก็ข้ามมาฝั่งไทยนะครับ ตอนนี้อยู่ฝั่งไทยเนาะนู้นสุดอยู่ฝั่งลาวนะครับ เสียงที่ลอยออกมานะครับ น้ำใสๆนะครับ ยังไงก็เข้ามา บรรยากาศ อย่างพี่น้องชาวไทยชาวลาวนะครับ เข้ามานะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานพรมแดนนะครับ ข้ามไปฝั่งลาวนะครับ ผม บรรยากาศดีมากๆนะครับ มีสาวลาวนะครับไอ้สาวลาวหรือสาวไทยกันไม่รู้ครับเนี่ย <laughs> ขอไปหน่อยนะครับ ไงนะครับ เข้ามากดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วยนะครับ นี่คือเจ้าของแพนะครับสุดยอดนะครับ <laughs> โอเคครับผม